เรามาติดตามดูรายการพิเศษนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรเป็นรายการพิเศษส่งท้ายปีนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 ธันวาคมเป็นโปรโมชั่นชุดส่งเสริมการออกดอกแล้วก็เป็นการบำรุงดอก ผลิตภัณฑ์ที่จะมีรายการพิเศษดังนี้ครับ กลุ่มอาหารเสริมทางใบสูตรพิเศษเพื่อส่งเสริมการสร้างตาดอกได้แก่ซุปเปอร์ดีซุปเปอร์ดีก็คือธาตุอาหารเสริมเข้มข้นนะครับที่นำเข้ามาจาก ประเทศสหรัฐอเมริกาและก็มีโมฟรุตโมฟรุตก็คือแคลเซียมเดี่ยวเข้มข้นแล้วก็มีนิปนิปก็คือโบลอนเดี่ยว รายการนี้ขนาด5ลิตรแถม1ลิตร ขนาด5ลิตรก็คือ1แกลลอนนะครับแถม1ลิตร ส่วนในด้านของกลุ่มอาหารเสริมทางดินจะเป็น TK ซอย1 TK ซอย2 TK พัดและเซอร์คอน ขนาด5ลิตรแถม1ลิตรถ้าขนาดถัง20ลิตรแถม5ลิตร1แกลลอนเท่ากับเป็นรายการ4แถม1ส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับก็จะเป็นในส่วนของไมโครมิก F เป็นอาหารเสริมสุดรวม TK Cal ก็คือแคลเซียมโบรอนไฮแมกคือแมกนีเซียม TKC ก็คือสังกะสี ขนาด5ลิตรแถม1ลิตรถ้าขนาด20ลิตรแถม5ลิตรเป็นรายการ4แถม1กลุ่มปัจจัยพิเศษครับอย่างเช่นอันจินินนะครับเป็นสารสกัดจากสาหร่ายซูเปอร์แอคชั่นเป็นสาร เสริมประสิทธิภาพที่เราเรียกว่ามาจากพืชก็คือ crop oil และก็ TK Booster เป็นสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโนขนาด5ลิตร1แกลลอนแถม1ลิตรนี่เป็นรายการพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่25ธันวาคมพี่น้องเกษตรกรสามารถรับ รายการพิเศษตรงนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก่อนอื่นฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสารกำจัดเพลี้ยไฟหนอนชอนใบในมังคุดทุเรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไปถ้าใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอัตราการใช้น้อยพลังแรงเต็มสูตรเต็มประสิทธิภาพกำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันทุเรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัสสัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
เกอร์มาพลัสสูตรเปิดตาดอก พืชโตทันใจ ได้ผลทันตา ต้องเกอร์มาพลัส เกอร์มาพลัสช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดอย่างได้ผล กระตุ้นการเปิดตาดอก เพิ่มผลผลิต ฟื้นสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยว หมดปัญหาต้นโทรมเกอร์มาพลัสสาหร่ายสีเขียวมรกตสดจากทะเล เกอร์มาพลัสผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรดสูตร30 20 10 สูตร20 20 20และสูตร21 21 21 สูตรเร่งดอกชาลีเฟรด 10 52 17 และสูตร 15 30 15 สูตรเร่งผลชาลีเฟรดสูตร 10 20 30 และสูตร 6 32 32 มาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี SQM ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปากคุณภาพติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง 15 วัน จึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ใช้โตกุไทออนที่อัตรา 200 ถึง 300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออน สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเรียนคือถ้าเป็นในส่วนของปุ๋ยเรือใบไข่มุกจากบริษัทไฮโดรไทยหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Blue Frog Interchem ปุ๋ยราชสีเฟอร์ติไลเซอร์หรือ Black Panther นะครับอันนี้ก็จะต้องไปเฉพาะที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงแล้วก็ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัทโซตัสบริษัทชาลีบริษัท UPL ประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เพี้ยแป้งระบาดมากนะครับ เราก็นึกถึงโตกุไทออน ท่านก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นสืบเนื่องนะครับ ต่อจากในเรื่องของปัญหาศัตรูพืช ก็คือสิ่งที่ทำให้ทุเรียนของเรานั้นเกิดความเสียหาย ซึ่งก็ต้องย้ำกันมาตลอดครับว่า ศัตรูพืชนั้นก็จะเป็นในส่วนที่มีสาเหตุ ก็จะเป็นโรค เป็นแมลง เป็นสัตว์ศัตรูพืช หรือเป็นเชื้อรา นั่นคือส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งคือศัตรูที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ ก็เกิดจากอุณหภูมิความร้อนหนาวสิ่งแวดล้อม เกิดจากการ ปัจจัยที่เราให้ขาดสารอาหารขาดธาตุอาหาร และก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ องค์ประกอบเหล่านั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเจริญเติบโตของทุเรียนผิดปกติ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าจากนี้ไป สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะพบปัญหาในเรื่องของดอก เราจะไล่เป็นลำดับตั้งแต่เริ่มออกดอกเนี่ยไปจนถึงดอกบาน ติดผล เราพบว่าในช่วงนี้ตาดอกฝ่อแห้ง ตาดอกฝ่อแห้งก็คือการขาดพลังงานในบางตำแหน่ง คือไม่ได้เป็นทั้งต้นนะครับ ถ้าเป็นทั้งต้นนั่นก็คือเป็นความเสียหายที่เกิดจากการระบาดของเชื้อราโรคพืช หรือว่าจากในส่วนอื่น แต่ถ้าเป็นบางตำแหน่งก็จะเป็นเหตุผลมาจาก ตำแหน่งตรงนั้นขาดในเรื่องของพลังงาน หลังจากนั้นเราก็จะพบต่อไปอีกว่า ดอกเขาก็จะเจริญเติบโตออกมา พอไปถึงช่วงสำคัญนะครับก็คือ ดอกบาน ในช่วงดอกบานเนี่ยจะมีปัญหาที่เราทราบดีว่าถ้ามันมีลักษณะไส้เป็นสีน้ำตาลแดง อันนั้นก็คืออาจจะมีน้ำมาก น้ำมากก็คือเป็นเฉพาะหัวดอก แต่ถ้าเป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อรา มันก็จะเป็นทั้งกลุ่มดอก เป็น ดอกเน่าเป็นสีน้ำตาล อันนี้เป็นส่วนของเชื้อรา ซึ่งเราก็จะพบ ใน ช่วงที่ กลางวันร้อนกลางคืนมีหมอกมีน้ำค้างแรง ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พอไปถึงช่วงสำคัญก็คือ ใน ส่วนของช่วงดอกบาน เราก็จะพบปัญหาอีก เป็นปัญหาที่ไม่ได้เป็น ส่วนของสาเหตุจากเชื้อราโรคพืช แต่จะเกิดจากในส่วนของสภาวะพฤติกรรมการเจริญเติบโต นั่นก็คือการแตกใบอ่อนที่ผ่านมา พี่น้องชาวสวนส่วนใหญ่ก็จะจำกันได้ครับว่า เวลาที่ทุเรียนดอกบานใบไม่แก่ ดอกมันจะไม่ติด ถ้าดอกไม่ติดเนี่ย มันมาจากใบอ่อนใช่ไหม ประเด็นนี้ ถ้าในความคิดหรือในความรู้สึกหรือในสื่อโซเชียลเองก็บอกว่าใช่ แต่จากการทำงานศึกษาเราพบนะครับว่า มันไม่ใช่เป็นปัจจัยที่จะเป็นตัวกำหนดชัดเจน อาจจะต้องมีผลบ้างแต่เราก็มีแนวทางในการจัดการได้เพราะฉะนั้น ในช่วงดอกบานทุเรียนใบไม่แก่ นั่นก็จะกลายเป็นปัญหา ก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ปัญหาใหญ่ต่อมาก็คือ เมื่อหลังจากดอกบานแล้วหมอกลงน้ำค้างแรง อากาศหนาวเย็น กลับไม่มีหรือมีอัตราการติด นั่นเป็นประเด็นอีก ที่เราก็จะต้องพบ ยังไม่ใช่จุดสำคัญที่จะหมดนะครับยังต่อไปอีกว่าแล้วพอผลอายุขนาดเล็กประมาณ20 วัน 30 วันหรือไม่เกิน 45 วันก็ตั้งแต่ ลูกหมากไข่นกกระทาไข่ห่านไข่ไก่นะครับ ปรากฏว่าเกิดการแตกใบอ่อนอีก ก็จะเกิดการหลุดร่วงอีก เพราะฉะนั้นทุเรียนนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะดีดลูกคิดเป็นลางแก้วได้ว่าจะต้องมีจำนวนเท่านั้นมีผลเท่านี้จำนวนเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายต่อจากนี้ไปเนี่ย ก็เป็นเหตุผลสำคัญว่าถ้าเราปล่อยให้การเจริญเติบโต เป็นไปในระบบตรงนี้เขาก็จะเกิดความเสียหาย เราจะต้องป้องกัน คือแนวทางตรงนี้เป็นเรื่องป้องกันไม่ให้เกิด ถึงจะเกิดก็จะเป็นความเสียหายที่เล็กน้อยหรืออาจจะไม่ได้ถึงกับมีผลกระทบรุนแรงเราก็ยังคงที่จะได้ผลผลิต เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้น สาระใน สัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะมีความยาวนานก็อยากจะให้ติดตามกันตลอด เรามาเริ่มต้นจากกรณีของ เหตุการณ์แรกนะครับนั่นก็คือกรณีตาดอกที่ฝ่อแห้ง คำว่าฝ่อแห้งนั้นก็คือการหมดพลังงาน คำว่าหมดพลังงานนั้นอาจจะเกิดบางตำแหน่ง บางตำแหน่งหมายความว่าในตำแหน่งกิ่งที่สร้างตาดอกตรงนั้นเนี่ยเขาย้ายพลังงานจากในส่วนของใบลงมาแล้วถูกการแข่งขันซึ่งกันและกัน ผมย้ำว่าถ้ามันไม่ได้มากเราก็อย่าไปกังวลให้มันเป็นเรื่องของการเสียต้นทุนตรงนี้ เพราะเราจะมองไปในภาพว่าเรามีกลุ่มตาทั้งท้องกิ่งมันจะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งอาจจะกระจัดกระจายก็ปล่อยเขาไปนะครับ นี่คือประเด็นที่อยากจะแนะนำเพื่อไม่ให้ท่านเสียต้นทุน แต่ถ้าในกรณีที่มันมีจำนวนค่อนข้างจะมาก สิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือกรณีของการพ่นปัจจัยไปบำรุงที่ตาดอกโดยตรง เรื่องนี้ทำได้ หมายความว่าเรามีตาดอกที่อยู่เราต้องการให้สมบูรณ์ เราก็จะพ่นไปที่กลุ่มตาโดยตรงซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะต้องเป็นกลุ่มพลังงานและก็เป็นกลุ่มธาตุอาหารอย่างเช่นสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนอะโทนิกนะครับกรดอะมิโนนั้นก็มีมากมายหลายชนิดหรือจะเป็นกลุ่มสารในกลุ่ม biostimulant คือสารที่จะไปกระตุ้น ตัวธาตุอาหารก็จะเป็นในเรื่องของแคลเซียมโบรอน อาจจะเป็นแคลเซียมเดียวโบรอนเดียวก็ได้หรือจะเป็นแคลเซียมโบรอนก็ได้ อันนี้เราพ่นเจาะไปที่ดอก น้ำตาลทางด่วน ช่วยได้อย่างแน่นอนกรดอะมิโนนะครับอะโทนิกสาร biostimulant พวกนี้เป็นประโยชน์เมื่อซึมครับไปสู่ดอกเขาก็จะเข้าไปได้ทันที นี่คือแนวทางในการจัดการ กับกรณีตาดอกฝ่อแห้งทีนี้ถ้าท่านจะพ่นแล้วท่านต้องการที่จะใส่สารกำจัดเชื้อรา เราก็ใส่ได้ครับอันนี้เป็นการป้องกันเพราะว่าเราดูจากสภาพอากาศ ถ้ามันมีหมอกลงมีน้ำค้างแรงเราใส่ไปในครั้งเดียวแล้วกรณีศัตรูพวกเพี้ยแป้งเราก็ใส่ได้เช่นเดียวกันคือไม่ต้องเป็นเรื่องของการที่เราจะเป็น เขาเรียกว่าวิตกกังวลมากนักถ้าใส่ตัวนั้นผสมตัวนี้ไม่ได้ผสมตัวนี้ไม่ได้คือถ้าเราผสมถูกต้องมันไม่ใช่ประเด็นปัญหาครับเพราะว่าถ้าผสมไม่ได้เขาต้องบอกมาในฉลากแล้วเพียงแต่เราลำดับก็คือ เราก่อนเราจะผสมอะไรเราก็ใส่ อาหารเสริม เพื่อไปปรับสภาพน้ำใส่กลุ่มพลังงานใส่สารอะไรก็ตามที่เป็นตัวกลุ่มพลังงานทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็ลงในเรื่องของสารกำจัด แมลงก็ได้สารที่เป็นชนิดผงเราก็ละลายด้านนอกแล้วลงไปครั้งสุดท้าย นี่คือ กรณีที่หนึ่งคือกรณีตาดอกฝ่อแห้งถ้าน้อยไม่จำเป็นที่จะต้องไป จัดการ เขาก็เป็นในเรื่องของธรรมชาติ จากในส่วนของกรณีดอกฝ่อแห้ง เราก็มาดูประเด็นต่อมาครับ ประเด็นที่สำคัญเลยเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการที่ทุเรียนจะแตกใบอ่อน ในช่วงดอกบาน ผมอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าในกรณีทุเรียนเกิดการแตกใบอ่อนแล้วยังไม่ใบยังไม่แก่ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะสรุปว่าดอกจะติดไม่ดีอันนี้อาจจะมีส่วน แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าแล้วเราจะแก้ไขหรือเราจะป้องกันความเสียหายตรงนี้อย่างไร ถ้าเราจะลำดับขั้นตอนก็จะเป็น3ลำดับขั้นตอนตรงนี้คือประการแรกเราจะพยายามที่จะทำให้ใบชุดนี้แก่ให้เร็วที่สุด ในการทำให้ใบชุดนี้แก่ให้เร็วนั้นเราทำได้กี่แนวทาง ทำได้หลายแนวทางครับ แนวทางที่1ก็คือการใช้ในส่วนของปุ๋ยที่เป็นโพแทสเซียมสูงอย่างเช่น 13 0 46 นะครับหรือจะเป็นสูตรต่างๆ 73 34 62 36 นะครับไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคซูเปอร์เค เราจะใช้ปุ๋ยตัวนี้ร่วมกับในส่วนของตัวธาตุอาหารก็คือแมกนีเซียม ร่วมกับในส่วนของธาตุที่เป็นกรณีพิเศษ นั่นก็คือตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ตรงนี้จะมีส่วนสำคัญถ้าเรา มีในส่วนของตัวเมวิฟอร์ดคลอไรด์เราก็สามารถนำมาใช้ได้ ส่วนต่อมาที่เราจะไปเสริม นั่นก็คือพลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีน นี่คือประเด็นที่เราใช้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะพ่นไปที่ใบอ่อน เพื่อให้ใบนั้นเขาได้รับแล้วเขาก็จะแก่เร็ว นี่คือแนวทางหนึ่ง อีกแนวทางหนึ่ง เราอาจจะใช้หลายท่านก็นิยมใช้กันอยู่นะครับ อย่างเช่น ปุ๋ยที่เป็นสูตรตัวหน้าต่ำเช่น 0 25 30 นะครับหรือจะเป็น สูตรต่างๆ 0 52 34 ก็ต้องในอัตราต่ำ หรือจะเป็นในส่วนของ 0 42 56 บวกกับแมกนีเซียม บวกเมวิฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่ครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ยผมนำเรียนอย่างนี้ว่า เราสามารถใช้ได้แต่ต้องใช้ในอัตราต่ำซึ่งในแนวทางเราจะไม่ค่อยแนะนำ ในกรณีนี้ แนวทางต่อมาที่เราจะทำให้ใบชุดนี้แก่เร็ว ก็คือการใช้ฮอร์โมนตัวแพโคบิวทาโซนหรือสารทุเรียน สารทุเรียนในอัตราต่ำก็คือ 250 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรชนิด 25% เราพ่นลูกไปที่ใบอ่อน จะมีส่วนที่ทำให้ใบชุดนี้ลดจำนวนฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ลง เขาก็จะสะสมเร็วขึ้น เราสังเกตได้ว่าแปลงใดก็ตามที่มีการใช้สาร ที่ใบอ่อน จะมีส่วนที่ทำให้ใบนั้นหยุดต่อยอดแล้วก็แก่เร็ว นี่คือแนวทางที่เราทำได้นะครับ ก็คือการจัดการไปที่ใบก่อน ต่อมาในลำดับต่อมา เราก็จะมาช่วยในลักษณะของความสมบูรณ์แข็งแรงของตัวดอก ซึ่งเราต้องปฏิบัติอยู่แล้ว ในการปฏิบัติที่ตัวดอกมีอะไรมีสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน คือผมต้องใช้ชื่อสามัญตรงนี้เพื่อพี่น้องเกษตรกรไปดูในสต็อกในห้องยาใน โกดังของเรามีตัวไหนเราใช้ได้ทั้งนั้นครับ ถ้าเราจะบอกตัวอย่างเช่น TK Booster ของทีมเกษตรเซเนกอน 2,000 ของเอราวันสปีดบูของเจียไต อันนี้คือยกตัวอย่างสาหร่ายเกอร์มาพัดนะครับพลังงานในรูปของอะมิโนก็อามานี่อะมิโนแทร็กต่างๆ เราใช้ชื่อสามัญท่านจะได้ไปดูในส่วนหนึ่งตัวที่2ครับ โบลอนเดียว โบลอนเดียวอย่างเช่นนิปของทีมเกษตร หรือจะเป็นโบลอนโกโบลอนธาตุโบลอนเทรสโบลอนอะไรขอให้เป็นโบลอนเดียว เราก็จะใช้ตัวที่2ตัวที่3ก็คือตัวอะโทนิก อะโทนิกที่เราใช้ก็จะเป็นอยู่ที่อัตรา 50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว Earth 23 Earth 23 เป็นกลุ่มพลังงานในรูปของอะมิโนเป็นกลุ่มสารที่มีคุณลักษณะพิเศษมีธาตุอาหารบางตัวที่จะไปช่วยให้กระบวนการผสมเกสรดีอันนี้เราเจาะไปที่ดอก เพื่อให้ดอกสมบูรณ์แข็งแรงเกสรแข็งแรงจะมีอัตราการติดเพิ่มขึ้น นี่คือลำดับที่เราต้องปฏิบัติ ประการต่อมา เมื่อดอกเริ่มบาน นะครับ เราก็จะเข้าสู่ระบบของกลไกการควบคุมปริมาณน้ำ เราจะคุมน้ำอย่างแม่นยำถูกต้องซึ่งรายละเอียดนั้นผมจะให้เป็นข้อมูลในเชิงปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งแต่ย้ำว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ท่านอาจจะไม่พ่นปัจจัยอะไรเลยก็ได้ ถ้าท่านคิดว่ามันไม่เสี่ยง แต่น้ำ เป็นปัจจัยหลักที่เราจะต้องละเอียดรอบคอบ หมายความว่าก่อนดอกบานเราก็จะมีการขึ้นน้ำ 100% คือให้น้ำมาก1ครั้งหลังจากนั้นเราก็จะควบคุมน้ำ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม คำว่าเหมาะสมนั้นเราดูจากการลักษณะการบานเวลาการบานเวลาการร่วงเดี๋ยวจะมีสาระ ให้เป็นรายละเอียดที่เชิงปฏิบัติต่อไป เมื่อเราทำได้อย่างนี้แล้วพี่นักกรครับอัตราการติดของเราก็จะเป็นปกติ เพราะฉะนั้น จึงอยากจะนำเรียนประเด็นตรงนี้ว่า ถ้าเราไปปล่อยให้ทุเรียนของเรา ที่เขาแตกใบอ่อนแล้วก็เขาเจริญเติบโตไปแล้วก็ปฏิบัติไปตามปกติตรงนี้ยอมรับครับว่ามีอัตราการติดผลต่ำแน่นอนแต่ถ้าท่านปฏิบัติตามขั้นตอนตรงนี้ เราก็จะมีอัตราการติดผลที่เป็นปกติ นี่คือปัญหาตัวที่2นะครับที่เราจะต้องป้องกันไม่ใช่ไปแก้ไขในช่วงตรงนั้นถัดมาครับ เมื่อหลังจากที่ดอกบานใบยังไม่แก่ ประเด็นมันก็มีอีกว่าตอนดอกบานเนี่ยมันแตกใบอ่อน ให้เข้าใจในสองสถานะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือแตกมาแล้วแล้ว ใบยังไม่แก่แล้วดอกบานแต่วันนี้ ปรากฏว่าจะมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งในใกล้เคียงกันคือดอกก็บานใบอ่อนก็แลบ เรื่องนี้ อธิบายง่ายๆว่า แค่เพียงท่าน ใช้ระบบการควบคุมน้ำเพราะว่าช่วงดอกบานเนี่ยเราต้องให้น้ำน้อยอยู่แล้ว น้ำน้อยเนี่ยหมายถึงประมาณสัก 30% ของอัตราปกติหรือไม่เกิน 50% ซึ่งเราจะไม่มีลักษณะของบอกจะบอกได้ว่าจะต้องให้5นาที20นาที30ไม่ใช่ครับ แต่ขอให้ควบคุมน้ำอย่างถูกต้องในช่วงระยะดอกบานมันก็จะมีผลต่อใบอ่อนที่เดินออกมาเพราะใบอ่อนที่เดินออกมาเนี่ยยังเป็นใบขนาดเล็กยังไม่ได้ใช้พลังงานมากดังนั้นอย่าไปกังวล หลายท่านก็ถามว่าแล้วผมจะกดมันดีไหม ก็นี้อยู่แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกรก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าถามว่าแค่เพียงเราควบคุมปริมาณน้ำในช่วงดอกบาน เราก็สามารถที่จะทำให้อัตราการติดเป็นปกติได้ ส่วนกรณีของการที่เราจะใช้ควบคุมใบ ในสูตรที่ท่านใช้กันอยู่ อย่างเช่นการใช้ 0 42 56 หรือการใช้ 0 52 34 อันนั้นอยู่ที่ดุลพินิจก็แล้วกัน แต่อย่าลืมนะครับว่า เราคุมวันนี้ อีก10วัน เขาก็จะแตกใหม่ คุมครั้งที่2อีก10วันเขาก็จะแตกใหม่เราไม่มีทางที่จะคุมได้หมด ดังนั้นถ้าเราปล่อยให้เขาออกโดยธรรมชาติแล้วเราไปจัดการเร่งให้ใบเหล่านี้ค่อยๆทยอยออกทยอยแก่ ก็จะดีกว่าอันนี้คือมุมที่ผมอยากจะนำเรียนให้เห็นภาพ ถัดมา ในกรณีของใบอ่อนที่กำลังจะเป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาที่พบกันตลอดก็คือ ใบอ่อนแตกออกมาในช่วงที่ผลอายุ 20 วัน 30 วัน 40 วัน เพราะอะไร เพราะว่าในส่วนของ จากที่เรา ควบคุมเขามาระยะหนึ่งภายในต้นทุเรียนเขาบอกว่ามันไม่ได้แล้วเราออกลูกออกหลานออกดอกแล้วเราจะต้องสร้างโรงครัวใหม่ขึ้นมาให้เป็นโรงครัวที่มีประสิทธิภาพเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาผลดังนั้นเขาจึงมีคำสั่งให้แตกใบอ่อนอายุใบได้นะครับคำสั่งในต้นมีน้ำท่าอาหารเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ดีใจนะครับว่าโอ้ยเราทุเรียนติดผลเรียบร้อยแล้วเราก็ดันเต็มที่เลยทั้งน้ำทั้งอาหารซึ่งมันกลายเป็นเรื่องที่ไปกระตุ้น ให้เกิดสภาวะ เกิดการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต เรื่องนี้ถามว่าเป็นเจตนาดีแต่มันอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมของทุเรียนหรือไม่ เรื่องที่ผมเองนั้นเคยเล่าให้ฟังครับว่า โดยธรรมชาติของทุเรียนเนี่ยทำไมเขาต้องมาออกดอกหน้าแล้ง ทำไมออกดอกที่ช่วงที่ฝนน้อยและทำไมเขาต้องมีดอกจำนวนมากเหตุผลก็คือเขาจะกอบโกยสารอาหารและพลังงานทั้งหมดไปไว้ที่ดอก หลังจากที่ดอกบานติดแล้วเขาก็จะปล่อยลงมาทิ้งไว้ที่โคนต้นรากก็จะใช้สารอาหารเหล่านี้ดูดซับกลับเข้าไป ปริมาณน้ำเขาก็ใช้น้อยเขาใช้พลังงานจากตรงนี้ดังนั้นในช่วงโดยธรรมชาติเขาจะไม่มีการแตกใบอ่อนเลย เราก็ต้องไปล้อเลียนแบบธรรมชาติตรงนี้ ผมจึง ต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ